สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วอีกแล้วนะคะคำเตือนค่ะ วิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ กาชาดบ่มาเด้อพี่น้อง แมน มาซ่อม มาซ่อม 0529 14349
ก็มันขันให้ไง ก็ให้มันขันให้แล้วมันทำเองที่ไหน ทำเลยเออ
ที่จริงไปแค่01นะ แต่ไป7ได้
มันหัวมันตามหมดแล้ว
ขาวหมดแล้ว ขาวหมดแล้วมันใส่หน่อย
สีว่า นี่นะคะทุกคน ชอบสีไหนไปสีนั้นนะคะชอบสีไหนไปสีนั้นนะถ้าใครแคปไม่ทันก็ต้องดูแต่ตอน แรกๆนะทุกคน ที่จริงอ่ะ กาชาติเราจะไปแค่01เท่านั้นแหละแต่ถ้าใครชอบ7ก็ไป7นะจอ7ให้แล้วนี่ไง โอเคบอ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 นี่นะคะทุกคนนะ ใครอยาก ได้ชัดๆเห็นชัดๆนะทุกคน เข้ากลุ่มมาค่ะเข้ากลุ่มมาค่ะ นี่ ID ของเรานะฮะแอดมาได้เลยนะอ่านให้จบนะ ถ้าคนเข้าใจเขาไม่ต้องอ่านยากนะทุกคนนี่นะทุกคน นี่ ในกลุ่มก็โอ้ย ที่จริงแนวทางก็มาบ้างไม่มาบ้างต้องขออภัยนะคะทุกคนอาจจะสมหวังบ้างผิดหวังบ้างในแต่ละหุ้นแต่บางหุ้นนะทุกคน
มาทุกอันเลยพี่จัน
ดึงมาเลย
ไม่รู้ไอ้เกียร์ไหนเป็นเกียร์ไหน
แล้วก็06ค่ะ เมื่อคืนนะถ้าใคร อยู่ในกลุ่มหรือว่าดูคลิปสั้นนะคะดาวนะคือแบบว่าโอ้ปังมากเลย สามัคคีนะคะทุกคน มี13ก็ต้องมี73เป็นเรื่องปกติธรรมดานะคะชอบสีแดงไปสีแดงชอบสีดำไปสีดำชอบสีฟ้าไปสีฟ้านะคะชอบสีไหนไปสีนั้นไม่ชอบผ่านเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะทุกคน
ตามหัวเปลี่ยน อะไรมันขาดก็เปลี่ยนดิ ตามขนาดนี้เนี่ย
09นะ
เอ้า หายแล้วใส่ยังไงวะเนี่ย ดูนะจะบอกให้แล้ว เปิดก่อนเช็คดูก่อนมันติดไหม
เหมือนกันทุกอย่างต่างแค่ตัววิ่งรูดเท่านั้นนะคะทุกคน นะคะ นี่นะฮะ นี่นะทุกคน ชอบสีไหนไปสีนั้นนะคะ ไม่ชอบผ่านนะ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ